ตอนแรกตอนแรกพี่ทำแบบนี้ พี่ย้าย x กำลังสองอันนี้ไม่ต้องจดนะ พี่ย้าย x กำลังสองไปลบ เราจะได้ สิบเอ็ด บวก สอง x แล้วลบใครนะ x กำลังสองแล้วด้านซ้ายเหมือนเดิม เท่านี้นะ แล้วกำลังสอง อันนี้ไม่ต้องจดนะ ไม่ต้องจดนะ แล้วกำลังสอง คือพี่ว่าด้านนี้ไม่มีปัญหา แต่ว่าฝั่งนี้มี เพราะว่ามันมันจะกลายเป็นกำลังสี่แล้วก็เยอะ เพราะว่าเราจะต้องแยกเป็นไอ้ก้อนเนี้ยคูณกันสองรอบ มันไม่ได้ใช้สูตรใช่ไหม แสดงว่าต้องเปลี่ยนแผนแหละ เพราะว่ามันเยอะ อันนี้เยอะไหม เยอะ มันจะกลายเป็นเก้าพจน์อะถ้าแจกออกมาเนี่ย เยอะ เปลี่ยนแผน ทีนี้วิธีการคือเดี๋ยวเราย้าย สิบเอ็ด กับ สอง เอ็กซ์ เนาะ ไปอยู่ข้างเดียวกัน คือบวก สอง เอ็กซ์ ย้ายไปเนี่ย มันจะกลายเป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ แล้วค่อยลบอะไรนะ ลบ สิบเอ็ด เอ่อ ย้ายมาแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้จดได้ อันนี้จดได้ เมื่อกี้ไม่ไหวเพราะว่ามัน มันเยอะไปแล้วหลักการถัดมาคือทำให้นอกรูทเหมือนกันในรูทอีกรอบนึงนะ ทำให้นอกรูทก้อนนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ ทำให้นอกรูทกับในรูทเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเทียบ x กำลังสองเหมือนกันแล้ว ลบ สอง เอ็กซ์ เหมือนกันแล้ว ขาดแค่เลขด้านหลังยังไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงไอตัวนอกรูทอะให้เหมือนกันในรูท คือแปลงลบสิบเอ็ดให้เป็นเลขห้า เราก็ต้องไปนึกว่าลบสิบเอ็ดบวกใครสักคนหนึ่งได้เลขห้า ถ้าเราจะหาไอตัวเลขที่บวกที่เป็นสี่เหลี่ยมก็ย้ายลบสิบเอ็ดไปบวก แสดงว่าคนที่จะบวกเข้าไปคือสิบอะไรนะ สิบหก เราจะต้องบวกสิบหกทั้งสองฝั่ง เพื่อให้ด้านนอกกับด้านในเหมือนกัน บวกสิบหกทั้งสองฝั่ง อ่ะ จดได้ บวกสิบหกทั้งสองฝั่ง สิบหกไปบวกกับลบสิบเอ็ดก็เหลือเลขห้า เพราะว่านี่คือเป้าหมายเราอยากได้เลขห้า มันจะได้เหมือนกันในรูท เราจะได้เป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกใครนะ บวกห้า แล้วบวกหก รูท x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกห้า ด้านขวาต้องบวกใครด้วย บวกสิบหก เพราะว่ามันต้องสมดุลกันนะ เวลาบวกด้านซ้ายต้องบวกด้านขวาด้วย เห็นไหมนอกรูทกับในรูทเหมือนกันแล้ว แล้วก็สมมุติตัวแปร เวลาสมมุติตัวแปรพี่จะชอบใช้เป็นตัวแปร a แล้วเวลาสมมุติตัวแปรเราจะให้ตัวที่น้อยเป็นตัวแปร a อีกรอบหนึ่งนะ ให้ตัวน้อยหรือตัวเยอะนะ
ตัวน้อย
ตัวน้อย ระหว่างตัวที่ติดรูทกับไม่ติดรูทอันไหนน้อยกว่า อ่ะ ถามใหม่ เช่น สมมติ อ่า รูทสี่กับสี่ใครน้อยกว่า รูทสี่เพราะว่ามันได้สอง แสดงว่าตัวที่น้อยกว่าคือตัวที่ติดรูท เพราะฉะนั้นพี่จะให้ก้อนนี้คือ a เพราะว่ามันติดรูทไง มันคือน้อยกว่า แล้วรู้ไหมว่าที่ไม่ติดรูทต้อง a กำลังอะไร เอ่อ ตรงนี้ต้องเป็น a กำลังสอง เพราะว่าถ้าจะให้มันถอดรูทได้ต้องยกกำลังสอง มันก็เลยกลายเป็น a กำลังสอง โอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น a กำลังสองบวกใครนะ หก a แล้วก็สิบหกย้ายมาลบ แล้วก็สองวงเล็บปกติ อันนี้แยกเอง แยกเอง คูณกันได้ลบสิบหก บวกกันได้หก
อืม
สี่กับสี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องใช้ใคร
แปดกับสอง
เออ ต้องเป็นบวกแปดหรือลบแปดนะ
บวกแปด
บวกแปดบวกแปด แล้วก็ลบสอง
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้น a ได้สองค่า คือเป็น ลบแปดค่าหนึ่ง แล้วก็เลขสองค่าหนึ่ง แล้ว a นี่คำตอบ a ใช่คำตอบไหมหรือต้องเป็น x ต้องเป็น x ใช่ไหมต้องแทนกลับ เพราะว่า a เนี่ยเราสมมุติมาจากรูททั้งก้อน ต้องแทนกลับ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็จะได้เป็นรูท x กำลังสองลบ สอง x บวกห้าเท่ากับลบแปด อีกก้อนหนึ่งก็รูท x กำลังสองลบ สอง x บวกห้าเท่ากับสอง แล้วมันจะมีอันหนึ่งที่ใช้ไม่ได้ เดาได้ไหมว่าอันไหน เออ อันที่เป็นลบอะไรนะ ลบแปด เพราะว่า
ไม่รู้
เอ่อ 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 ก้อนนี้ก้อนนี้ที่ติดรูทอะคือเวลาถอดออกมาต้องได้บวก แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะมัน มันได้ลบ ซึ่งมัน มันผิดตั้งแต่ตัวโจทย์ก็คือไม่ต้องคิดแล้ว ถ้าผิดตั้งแต่แรก อันเนี้ยมันขัดแย้งตั้งแต่แรก ไม่ต้องแก้นะ อันเนี้ยขัดแย้งแต่แรกผิด เช็คแค่อันเดียวคืออันนี้ ก็ยกกำลังสอง ฝั่งนี้ก็กำลังสอง ด้านนี้ก็กำลังสอง แสดงว่าจะได้ x กำลังสองลบ สอง x บวกห้า แล้วก็เท่ากับสี่ แล้วย้ายสี่ไปลบ เหลือบวกหนึ่ง เป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง แล้วก็ไปสองวงเล็บ
อืม
เหมือนได้อันเดียวกันเนาะ ใช่ไหม เป็นลบหนึ่งกับลบหนึ่ง ถ้าค่าซ้ำกันตอบตัวเดียวนะ ก็คือตอบเลขหนึ่ง ค่าเดียว